คุณกำลังกังวลใจเรื่องการแพร่กระจายและเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส COVID-19 อยู่หรือไม่ จากผลการวิจัยในประเทศจีนและยุโรปที่ผ่านมาพบว่าโอโซนสามารถฆ่าเชื้อตระกูลโคโรนาไวรัส MERS และไวรัส SARS ได้เป็นอย่างดี COVID-19 ที่กำลังแพร่ระบาดทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ ก็เป็นไวรัสที่พัฒนามาจากตระกูลโคโรนาไวรัสอีกเช่นเดียวกัน โดยก๊าซโอโซนนั้นจะมีผลในการทำลายเซลล์โปรตีนที่ห่อหุ้มผนังของเชื้อไวรัสนั้น ทำให้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ หรือแพร่กระจายเชื้อในอากาศต่อไปได้อีก และไวรัสนั้นก็จะตายลงอย่างรวดเร็วในที่สุด การใช้โอโซนฆ่าเชื้อในสำนักงาน ในบ้านพักอาศัย ร้านอาหาร และสถานที่บริการต่างๆ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยสร้างความมั่นใจ ระงับยับยั้ง และลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส COVID-19 ลงได้ โดยโมเลกุลของก๊าซโอโซนนั้นจะแปรสภาพกลับมาเป็นก๊าซออกซิเจนในอากาศ สรุปง่ายๆก็คือการใช้โอโซนนั้น นอกจากสามารถฆ่าเชื้อในอากาศได้แล้ว ยังเพิ่มออกซิเจนทำให้อากาศบริสุทธิ์และสดชื่นในที่สุด